แม่เล่าว่ากงเหนื่อย
เออ
กว่าจะสร้างขึ้นมาให้เป็นข้าวหน้าไก่อย่างทุกวันนี้เนี่ยเหนื่อยมากแค่ไหนกว่าจะให้คนยอมรับนับถือกว่าจะให้คนกินและติดกับรสชาติของข้าวหน้าไก่ห้าแยกพลับพลาไชยเนี่ยสุดๆอ่ะคือทุกคนในที่เนี้ยรักอากงหมดสิ่งที่อากงพูดประจำแล้วฟันจำได้
ค่ะ
ลูกค้าคือพระเจ้าเราก็เหมือนขอทานคนหนึ่งอ่ะ
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันตรงบริเวณ 5 แยกพลับพลาไชยค่ะถนนซ้ายมือของเราเนี่ยเขาเรียกว่าถนนหลวงนะคะสำหรับร้านที่เราจะมากินวันนี้นะคะรีวิวอ่ะโอ้โหแต่ละรีวิวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะเอาจริงๆเลยคือเขาบอกว่ามันคือความนัวระดับ legend เลยนะคะเมนูของร้านนี้นะคะเป็นเมนูในตำนานที่การันตีความอร่อยกว่า100 ปีแต่ก่อนจะไปนะคะฝากคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กันคนละไลค์นะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามได้เลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะไป มาถึงร้านแล้วค่ะน่ากินสุดๆเลย ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะโอ้ก็กำลังแบบรับออเดอร์เมามันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยนะคะค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ ฟันค่ะ
น้องฟัน น้องฟันคะร้านเนี้ยเปิดปิดกี่โมงเหรอคะ
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ 9 โมงถึงประมาณ
ค่ะ
4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงครึ่ง
ค่ะ อ๋อเราชื่อร้านว่าอะไรคะ
ห้องอาหารพูนเลิศเหลาะงาทิ้นข้าวหน้าไก่ห้าแยกพลับพลาไชยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อพี่ก้อยอ่ะคุ้นๆว่าข้าวหน้าไก่ห้าแยกพลับพลาไชยมากกว่านะ
ใช่ข้าวหน้าไก่ก็ต้องห้าแยกพลับพลาไชยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นชื่อของอาเหล่าซาแปะค่ะเป็นผู้ก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะ
คือสมัยก่อนน่ะอาเหล่าซาแปะเหลาะงาทิ้นเนี่ยเขาหาบขายมาก่อน
เออ เออ
พักเนี่ยขายดีก็เลยเรียกอากงของฟันเนี่ยมาช่วย
เออ ค่ะ ค่ะ
เรียกอากงมาช่วยขายอากงอาจจะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีก็เลยมีคนแนะนำว่าให้ซื้อร้านตรงเนี้ยขึ้นมาห้องนึงก็ช่วยกันมากับอาเหล่าซาแปะ
ค่ะ เออ
จนอาเหล่าซาแปะหายไปหายไปไหนก็ไม่รู้
หายไปเลย
หายไปเลยคือเขาออกไปซื้อของเขาบอกเขาออกไปซื้อไก่อันนี้เท่าที่อากงเล่านะ
ค่ะ
คนในรูปคืออาเหล่าซาแปะ แต่รูปเนี่ยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่หน้าแกจริงๆอ่ะเป็นเหมือนแบบเราจินตนาการขึ้นมาว่าเป็นอันเนี้ยก็เลยทำเป็น
เออ เออเออ
รูปอาเหล่าซาแปะขึ้นมา
ค่ะ ฉันก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นแต่เรามีรูปเขานะคะมีรูปเขาเล็กๆเวลาสำหรับเราไหว้เจ้าเราไหว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเออ
ทำบุญให้เขา คือสูตรเนี่ยมันมาจากจีนกวางตุ้งแล้วแกก็เอาเข้ามาแล้วแกก็มาทำหาบขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แถวๆเนี้ยจนทำดีขายดีอ่ะขายดีจนทำไม่ทันทำไม่ไหวเลยเรียกกงมาจากเมืองจีนมาช่วยกัน
ค่ะ เออ มาช่วยค่ะ
แล้วกงก็เข้ามาช่วยกงก็คิดค้นเมนูอื่นขึ้นมาบะหมี่ข้าวเหนียวอะไรที่อากงเขารู้สูตรมาจากเมืองจีนกวางตุ้งอะค่ะ
เออ
ถ้าอากงตั้งร้านเนี้ยก็2470แต่ก่อนหน้านั้นอาเหล่าซาแปะมาทำอยู่อีกน่าจะมีประมาณ4
ค่ะ
5 ถึง 6 ปีอ่ะ
จริงๆก็ร่วมๆ80-90 ปีแล้ว 100 ปีถึงไหม
ใช่ ถึงน่าจะถึงอะค่ะ
ถึงใช่ไหมคะค่ะแล้วตอนนั้นน่ะพอรู้ไหมคะเริ่มต้นขายห่อละเท่าไหร่
สลึงสองสลึงว่ะ
สลึงสองสลึง
คือจริงๆอะฟันอะ ยังเหมือน conservative อะอยากทุกอย่างอยากให้เหมือนเดิมความเก่าอะยังไงอากงทำไว้ยังไงก็อยากให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น
<laughs> แล้วอย่างพวกพริกพวกแบบว่า
ผักช
ข้าวอะไรอย่างเงี้ยผักชี
ี ก็เหมือนเดิมค่ะข้าวเราก็ใช้ข้าวเก่าหน้าไก่ราดลงไปมันจะไม่แฉะพอทานแล้วมันจะไม่เลี่ยน
เหมือนเดิมเนอะ มันยังเซ็ตตัวมันได้อยู่ตัวข้าว
ใช่ และยิ่งทานกับคู่กับพริกสดเงี้ยผักชีมันจะยิ่งตัดเลี่ยนได้อร่อยมากเลย
เออ ค่ะ แต่วันหนึ่งนี่คือใช้พริกชี้ฟ้าสดเยอะมากเลย
ค่ะก็เกือบ40โลอ่ะ
ถ้าพริก40 โลไก่จะกี่โลนึกไม่ออก
ไก่ก็100กว่าโล
100 กว่าโลเลยเหรอคะ
น้ำของน้ำหน้าไก่เนี่ยเราใช้น้ำสต๊อกที่เคี่ยววันต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
เคี่ยววันต่อวันเราก็ตื่นแต่เช้าเลยตื่นขึ้นมาเคี่ยวด้วยคาตังสูตรลับอาจจะอยู่ที่การตีแป้งมั้งคะเราเทแป้งลงไปทั้งถุงเลย
ที่ได้รางวัล ค่ะ
แล้วเราก็ใช้วิธีการมือเราเนี่ยค่ะคนในการตีให้แป้งมันแตกตัวตรงนั้นอาจจะเป็นวิธีการที่ยากที่สุด
แสดงว่าเป็นสูตรโบราณเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
ที่เราไม่ได้เอาไปปรุงแต่งจนแบบเปลี่ยนไปหมด
น้ำสต๊อกซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย
ค่ะ ค่ะ
ซีอิ๊วดำแป้งมันจบ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหมูแดง
ข้าวเหนียวหมูแดงข้าวเหนียวอ่ะคือเป็นข้าวเหนียวสไตล์จีนไทยหรืออีสานเหรอคะ
ถ้าทุกวันเนี้ยที่เราทำเนี่ยสไตล์อีสานแต่สมัยอากงอ่ะเขาเรียกจุกบี้ข้าวเหนียวมันจะออกเหมือนกับตือฮวนอ่ะเกียมไฉ่อ่ะมันจะออกแน่นๆเหนียวๆแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยชอบทาน
เออ เออ ค่ะ เออ
คนก็ชอบจะกินข้าวเหนียวร่วนๆเหมือนสไตล์
เป็นเปิบ
อีสานมากกว่าเราเลยปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยจะกลายเป็นข้าวเหนียวที่แบบเป็นร่วนๆนิดนึง
อย่างได้รางวัลนี้คุณพ่อดีใจไหม
ก็ตกใจนะคะเพราะเขามาแบบไม่รู้อ่ะเขามาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แล้วก็ส่งรางวัลมาเลยลงในนิตยสารลงในสื่อเลยเราก็ถามว่าดีก็ดีใจ
ค่ะ
ขอบคุณที่ยังแบบนึกถึงร้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยถามเหตุผลไหมว่าทำไมเราถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่รู้จะไปถามที่ใคร
รางวัลพวกนี้คือเราไม่รู้ตัว
ใช่เราไม่รู้ตัวค่ะบีบกูมองมาแบบไม่รู้ตัวเลยทั้งสองปีเลยค่ะ
มาครบแล้วค่ะ4 เมนู4 จานซึ่งเราเองเราถามมาแล้วนะว่าเราควรจะต้องกินอันไหนก่อนตามทฤษฎีนะคะอันนี้เลยค่ะก็คือข้าวหน้าไก่หน้าตาน่ากินอยู่นะใน1จานน่ะเขาก็จะประกอบไปด้วยข้าวแล้วก็ไก่แล้วก็น้ำราดแล้วเขาก็จะให้พริกมากินแทนผักเลยค่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนเลยนะ อร่อย กินเข้าไปคำแรกอะรู้สึกถึงความหอมเลยค่ะความหอมของอะไรก็ไม่รู้นะน้ำราดเขาจะมีความ rich นะคะเข้มข้นเหนียวเหนียวกำลังดีไม่ได้เหนียวจนแบบติดคออะไรอย่างนั้นนะคะส่วนข้าวอะเราเห็นด้วยเลยที่เขาใช้ข้าวอันเนี้ยมันพอมันโดนน้ำราดเข้าไปแล้วอะมันมีความเกาะตัวกันที่ข้าวอะคือไม่ได้เละเลยนะคะโดยเฉพาะแบบเนื้อไก่นะเนื้อไก่เขาอะคือบอกได้ตามตรงเลยว่าแบบนุ่มๆละมุนละมุนเลยนะคะเนี่ยเลยดู เรารู้สึกว่าแบบไอตัวน้ำซอสเขาอะมันจะซึมเข้าไปในแบบเนื้อไก่ได้อย่างดีเลยนะคะเราว่ามันคงจะเกี่ยวกับที่เขาเคี่ยวนานๆอะ บันไดขั้นที่2ของเราคือบะหมี่หน้าไก่ที่เราอยากกินมากๆเลยอันเนี้ย ดูสิคะอุ้ยน่ากินมากเขาก็จะใส่ผักกวางตุ้งมาให้ด้วยนะคะ ดูเส้นนะคะ ขอชิมเส้นบะหมี่ก่อนนะคะโอ้โหออเดอร์เข้ารัวๆเลยนั่งอยู่เนี่ยคนเต็มหน้าร้านแล้วอะ บะหมี่อร่อย เส้นเล็กๆเหนียวๆหนุบๆแบบแล้วมันถูกเคลือบไปด้วยน้ำราดอะรสชาติกลางๆกำลังดีเลยอะค่ะอันนี้มีผักมาด้วยดูดิ อร่อยว่ะ เนื้อไก่เขาจะแน่นๆเฟิร์มๆอะค่ะ เขาจะหั่นชิ้นเป็นแบบลูกเต๋าอะกำลังดีเลยอะพอเคี้ยวๆแล้วมันแบบมันมาก ชามนี้นะคะโกยซีหมี่แต่โกยซีหมี่เขาจะหั่นเนื้อไก่เป็นเส้นยาวๆนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ ร้อนกำลังดีรสชาติแบบกลางๆเค็มปลายๆนะคะมันเป็นรสกลางๆที่มันเป็นความแบบกลมกล่อมอะค่ะ โอ้อร่อยอะ จานสุดท้ายนะคะโอ้โหจานนี้อยากกินจริงๆจากหัวใจเลยคือมันเป็นข้าวเหนียวค่ะดูดิข้าวเหนียวหมูย่างแต่เขาจะมีนี่ด้วยว่ะกุนเชียงแต่นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวอะไรอ่ะตากล้อง
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ทำไมมันเหมือนตับอ่ะตรงกลางมันเป็นมันหมูอ่ะ แต่ข้างนอกมันเป็นตับอ่ะอร่อยดีขอกินข้าวเหนียวหน่อย มัน รสดีเค็มๆ อร่อยอ่ะ เติมกุนเชียงเข้าไปนิดนึง โชคดีจังเลยได้กินอาหารประเภทนี้ โดยรวมนะคะเรามีความรู้สึกว่าอาหารของร้านนี้เขาเป็นอาหารแบบรสชาติจีนดั้งเดิมเลยนะคะซึ่งเราเชื่อว่าคือคนสมัยก่อนน่ะเขาจะกินรสกลางๆอย่างเงี้ยนะคะไม่กินรสจัดมากในทุกเมนูเขาจะมีส่วนผสมหลักก็คือเป็นซีอิ๊วซึ่งมันมีความหอมในทุกเมนูเลยนะคะละมุนละมุนเขาเอาไอ้ตัวพริกมาให้กินแทนผักซึ่งพริกอันนี้นะคะคือกินได้เยอะๆเลยนะเขาจะไม่มีความเผ็ดเลยแล้วชอบตรงที่เขากรอบและสดมากๆมีความแบบเผ็ดปลายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะเหมือนอย่างเรากินบะหมี่นะคะเรารู้สึกเหมือนแบบเราอะอยากจะฟังเพลงเถียนมี่มี่เปิดไปด้วยกินไปด้วยแล้วสาวบะหมี่ไปด้วยคือบรรยากาศมันได้เลยนะไออารมณ์ของร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินร้านนี้นะได้หลายบรรยากาศในหนึ่งอรรถรสนะคะที่มีความแบบผสมผสานกลมกลืนกันมีความแบบกลมกล่อมมากๆเลยเราชอบมากๆแล้วเราก็อยากจะสั่งกลับบ้านอีกหลายเมนูเลยนะยังเขามีให้เลือกเยอะมากเลยเราอยากให้ทุกคนมาลองกินกันนะรางวัลที่เขาได้นะคะไม่ทำให้เราแบบสงสัยหรือกังขาเลยว่าเขาได้มาได้ยังไงเยี่ยมจริงๆค่ะ จบไปอีกหนึ่งมื้อนะคะนึกว่าจะต้องแปลงสัญชาติเป็นคนจีนแล้วล่ะค่ะบรรยากาศมันได้มากเลยแล้วเราเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นต้นตำรับข้าวหน้าไก่เหลาะงาทิ้นแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะถ้าอยากกินนะคะมาได้เลยค่ะจอดรถที่วัดพลับพลาไชยหรือวัดเทพศิรินทร์ก็ได้นะคะฝากกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะแล้วก็ฝากช่องทาง Facebook อีกหนึ่งช่องทางนะคะเราจะลงบางเรื่องที่ไม่มีใน YouTube อะค่ะไปติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย